สวัสดีครับ ผมพิเชษฐ168 พารวยนะครับ ชอบก็กดไลค์ใช่ก็กดแชร์นะครับ แต่ถ้าท่านแคร์นะครับ อย่าลืมกดติดตามผมด้วยนะครับ หรือว่ากด Subscribe และกระดิ่ง ท่านจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับ ครับ ก็ต้องขอกราบสวัสดีคุณลุงคุณป้า ทุกๆท่านเลยนะครับ แล้วก็ขอกราบสวัสดีทุกท่านที่ติดตามมาใหม่ด้วยนะครับ ครับก่อนอื่นก็ขออ่านคำเตือนให้กับคุณลุงคุณป้าก่อนนะครับ คำเตือน สูตรหวยเป็นเพียงแค่การคำนวณจากสถิติย้อนหลัง แล้วคัดสูตรที่เดินดีที่สุดมาเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ ครับ 168 พารวย ทางช่องจัดทำข้อมูล เพื่อนำไปใช้ในการเสี่ยงโชค และสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลของไทยเท่านั้นนะครับ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะครับ ครับ สูตรก็มีถูกมีผิดนะครับ การลงทุนย่อมมีความเสี่ยงนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมของท่านด้วยนะครับ ครับ สำหรับท่านใดนะครับที่สนใจจะสมัครสมาชิกผมนะครับ งวดละ 100 บาทนะครับ ให้ท่านเพิ่ม ID ไลน์ผมครับ 0943901555 นะครับ งวดละ 100 บาทครับ ท่านจะได้เลขน้อยชุดนะครับท่านจะได้ทั้งเลขวิ่งนะครับ แล้วก็สูตรเด่นนะครับ แล้วก็สูตรดับนะครับ เอาไปตัดได้นะครับ มีทั้งข้อมูลนะครับ มีทั้งวางเลขให้ท่านเลยนะครับ สนใจสมัครสมาชิกผมได้นะครับ 408-807-5617 นะครับ ธนาคารไทยพาณิชย์นะครับ ชื่อนายพิเชษฐ์ หัวเป๊กนะครับ งวดละ 100 บาทครับ สามารถทดลองผมได้นะครับ ครับ สำหรับสายฟรีนะครับ สำหรับสายฟรีท่านใดที่ติดตามผมนะครับ แล้วยังไม่เคยถูก 3 ตัวตรงนะครับ ให้ท่านเล่นชุดนี้ครับ ชุดเต็มนะครับ 230 ชุดนะครับ วันที่ 16 เมษายน 2564 ครับ หรือว่าที่จะถึงนี้นะครับ ท่านลองเอาไปเปิดประตูดวงดูครับ ตัวละ 5 บาท 10 บาทนะครับ หรือว่าท่านสนใจเลขน้อยชุดนะครับ ผมคัดให้ท่านนะครับ ถามว่าสีแดงคืออะไรนะครับ สีแดงคือชุดฟันนะครับ สีเทานะครับ ถ้าผมส่งให้ท่านจะเป็นสีฟ้านะครับ เพราะสีฟ้าปิดไม่ได้นะครับ ต้องเอาสีเทามาปิดนะครับ แล้วก็สีดำนะครับ คืออะไรครับ ตามหลักการนะครับ หรือว่าประวัติที่ผ่านมานะครับ สีแดงนะครับ เฉียดไปเฉียดมาครับ ยังไม่เข้าเลยนะครับ สีฟ้านะครับ เคยเข้ามาแล้วงวดหนึ่งครับ สีทองเข้ามา2งวดนะครับ ตั้งแต่ผมเปิดสมาชิกมานะครับ ตั้งแต่ปีใหม่นะครับ เข้ามาแล้วนะครับ ชุดนี้ครับชุดนี้ประมาณ26ชุด29ชุดนี้ครับ เข้ามาแล้วนะครับหรือว่าไม่เกิน30ชุดนะครับ3ตัวตรงๆครับไม่ต้องกลับนะครับ แต่สำหรับท่านใดที่ อยากเล่นแบบว่าไม่เสี่ยงมากครับหรือว่าเล่นแบบนักลงทุนนะครับนี่ครับชุดเต็มนี่ครับ230ชุดนะครับ ท่านเปิดประตูดวงกับผมก่อนนะครับตัวละ5บาท10บาทนะครับเล่นหวยนะครับอย่า ทำให้ในครอบครัวเดือดร้อนนะครับเล่นแค่พอมานะครับหรือว่าเล่น แค่สนุกสนุกนะครับมีลุ้นไปนะครับ ให้ มีความหวังนะครับจะได้ ไม่เครียดนะครับถ้าเสียเยอะนะครับเราจะเครียดนะครับ แต่สำหรับท่านใดที่ชอบเสี่ยงโชคนะครับงวดละ100บาทครับ เรามาพิสูจน์กับผมได้ครับอย่าลืมนะครับสูตรก็มีถูกมีผิดนะครับแต่ผมใช้หลักการนะครับเยอะมากนะครับมันก็ต้องเสี่ยงหน่อยครับ จาก700จาก 1,000 ชุดนะครับผมคัดออกไป770ชุดนะครับ เหลือแค่230ชุดนะครับ ก็ถือว่าคัดออกไปเยอะนะครับ ก็เสี่ยงอยู่นะครับ ก็ตัวเดียวครับ 1,000 ชุดมีแค่ชุดเดียวที่จะถูกครับ1ในพันนะครับผมคัดออกไป770ชุดนะครับเหลือแค่นี้ครับ สำหรับท่านใดที่ เชื่อมั่นในตัวผมหรือว่าสูตรนะครับหรือว่าหลักการผมนะครับถ้าไม่ผิดนะครับอยู่ใน230ชุดนะครับถามว่าคุณพิเชษฐ์งวดนี้มั่นใจขนาดไหนครับ เอาตรงๆนะครับงวดนี้ครับเลขดับ เลข มาไม่ครบผมแทบไม่ได้ใช้เลยครับ <laughs> กลัวครับก็งวดที่แล้วก็ คู่ตายคู่ดับหลุดครับเลขตายมาไม่ครบหลุดครับผมก็เลย เอาไปตัดช่วงนี้ครับเอาไปตัดแค่ช่วงนี้นะครับ ถ้าใครเล่นนะครับให้เล่นชุดเต็มติดไว้ก็ดีนะครับให้เล่นชุดเต็มติดไว้ก็ดีนะครับ ช่วงนี้ผม ถ้าสายปักผมไม่ผิดแต้มรวมผมไม่ผิดเคลียร์ผมไม่ผิดอยู่สีแดงครับ แต่ถ้าคู่ตายผมไม่ผิดอยู่สีนี้ครับสีฟ้านะครับเป็นสีเทานี่ครับ แต่ถ้าเลขมาไม่ครบผมไม่ผิดอยู่ในสีนี้ครับ แต่ถ้า สามหลักการนี้ผิดหมดครับอยู่ตรงนี้ครับอยู่ชุดเต็มนี้ครับ นี่เคลียร์ผมครับ ถ้าเคลียร์ผมไม่ผิดนะครับอยู่ในนี้แน่นอนครับ230ชุดครับ หลักการนี้นะครับมีที่มาที่ไปครับสร้างความเชื่อมั่นได้ครับท้ายคลิปครับถ้าใครสนใจนะครับเดี๋ยวผมพาท่านไปดูครับ หรือว่า ถ้าไม่ลืมนะครับถ้าไม่ลืม ครับอย่าลืมนะครับท่านใดที่สมัครสมาชิกนะครับงวดละ100 บาทท่านจะได้เลขน้อยชุดครับ3ตัวตรงๆนะครับ วิธีเล่นก็ให้เล่นชุดเต็มนะครับ ยืนพื้นไปเลยครับตัว5 บาทนะครับหรือว่า10 บาทครับ แล้วก็ตัว ตามสเต็ปครับนี่ครับ ชุดนี้ก็เยอะหน่อยครับตัว20นะครับแล้วขึ้นมา50นะครับ แล้วก็ตัวละ100ครับแบบนี้ครับ ลองติดตามผมดูครับ เปิดประตูดวงกับผมดูได้นะครับผมไม่ได้ยุยงส่งเสริมให้ท่านเล่นนะครับ แค่เป็นแนวทางนะครับลองมาพิสูจน์กับผมดูได้นะครับ ครับสำหรับท่านใดที่บอกว่าไอ้คุณพิเชษ เสียเวลามาดูนะครับ ถ้าท่านสมัครสมาชิกครับท่านจะไม่เสียเวลาครับท่านจะมาดูผมได้ครับสำหรับ2ตัวบนนะครับงวดที่แล้วครับชุดเต็มผมไม่ได้ลงครับมันเข้าชุดเต็มนะครับ ก็คู่ตายผมดับนะครับคู่ตายผมผิดนะครับแต่ดับ2ตัวผมถูกนะครับ ใส่ปักผมก็ถูกนะครับ มันผิดตรงที่เอามาตัดนะครับวันนี้ผมก็เลยเอาชุดเต็มมายืนพื้นให้ท่านด้วยนะครับ บอกว่าคุณพิเชษเยอะขนาดนี้นะครับ สำหรับท่านใดนะครับที่ติดว่า อยากได้น้อยชุดนะครับผมจะอธิบายให้ฟังนะครับ บางสำนักนะครับเขาเอาวางไว้10ชุดก็จริงนะครับแต่เขามาได้ทั้งบนและล่างครับแล้วแถมต้องกลับเลขด้วยนะครับ บางสำนักนะครับบางสำนัก10ชุดกลับด้วยแล้วมาได้ทั้งบนทั้งล่าง ครับท่านคิดได้ดีครับ10ชุดกลับไปกลับมาก็เป็น20ชุดครับ20ชุดแล้วไปข้างล่างด้วยนะครับก็เป็น40ชุดครับไม่ต่างกันเลยครับ แต่ผมครับบนก็คือบนครับเน้นไปเลยครับบนก็คือบนไปเลยนะครับ ล่างก็คือล่างครับนี่คือ2ตัวล่างนะครับ นี่คือ2ตัวล่างนะครับจุดนี้เป็น2ตัวล่างนะครับ อย่าฟังผิดนะครับ2ตัวล่างชุดเต็มผมก็เข้านะครับถ้าใครไปดูคลิปครับ ในคลิปเมื่อแล้วครับผมมี05นะครับ นี่คือ2ตัวล่างนะครับ นี่ประมาณ40กว่าชุดนะครับ วิธีเล่นครับสมมุติว่าท่านจะไปซื้อลอตเตอรี่ครับ ซื้อลอตเตอรี่นะครับ ถ้าไม่มีเลขในนี้ครับสีดำจุดนี้ครับ อย่าไปซื้อครับหรือว่าเบาๆครับ แต่ถ้าท่านมีอยู่ในนี้ครับอุ่นใจได้เลยครับเพราะว่าผมมั่นใจครับว่าเลขนี้น่าจะมาแน่ๆ 1,000,000% ครับ ครับนี่คือ2ตัวล่างนะครับวันที่16เดือน4 2564ครับหรือว่า16เมษายนนี้นะครับ2ตัวล่างเท่านั้นนะครับ ผมกลับไปแล้วนะครับกลับไปแล้วเลยเยอะหน่อยครับถ้าไม่กลับก็อยู่ประมาณ20ชุดนะครับ มองดูเป็นสโลแกนหรือว่าเป็นกุศโลบายครับน้อยชุดครับ แต่ถ้าท่านใดที่เชื่อมั่นในสูตรและหลักการผมครับ สีแดงกับสีฟ้านี่ครับชุดนี้สีเทานี่ครับ ลองไปเล่นดูครับสองตัวล่างครับเดี๋ยวเปิดเผยให้ท่านดูนะครับเดี๋ยวเปิดเผยให้ท่านดู แต่นี่สำหรับ เป็นตัวอย่างให้ดูครับว่า VP นะครับ ถ้าท่านสมัครสมาชิกท่านจะเห็นแบบนี้ครับ นี่ครับ2ตัวล่างนะครับ2ตัวล่างชุดเต็ม สีดำครับ ชุดฟัน สีแดงครับชุดกันสีฟ้านะครับ ถ้าสูตรใดผมไม่ผิดนะครับสีแดง นะครับแต่ถ้าสูตร ผิด2จุดหรือจุดเดียวนะครับอยู่ตรงสีฟ้านะครับ แต่ชุดนี้ครับเป็นชุดเต็มที่ผมคัดมาครับจาก100ชุดครับคัดไป นะครับตัดไป60ชุดนะครับ เหลือแค่นี้ครับ ก็ตัดออกไปเยอะอยู่นะครับ วิธีเล่นครับวิธีหนึ่งนะครับ เสี่ยงโชคกับผมไปเลยครับนี่ครับสีแดงกับสีฟ้านะครับ หรือว่าวิธี2ครับเอาชุดเต็มครับ ยิงพื้นไปเลยครับตัว10บาท50บาทนะครับแล้วแต่กำลังของท่านนะครับ หรือว่าวิธีที่2ครับ โทษทีครับวิธี3ครับ ถ้าท่านได้เลขวิ่งแม่นๆจากสำนักไหนนะครับเอามาดึงมาเลยครับเช่นงวดที่แล้วสมมติว่าท่าน ได้เลข5มาท่านก็ดึง5ไปนะครับ หรือว่าท่านชอบ0ท่านก็ดึง0ไปอะไรประมาณนี้ครับ หรือว่าท่านใดที่สมัครสมาชิกผมครับผมมีสายปักให้ท่านนะครับ สายปักผมเดินมาแล้ว5งวด6งวดนะครับ งวดนี้นะครับมั่นใจอยู่นะครับเอาสายปักผมไปตัดนะครับเหลือน้อยชุดครับหรือว่าผมคัดให้ท่านแล้วครับทั้งสายปักนะครับถ้าสายปักผมไม่ผิด แต้มรวมผมไม่ผิดชุดเคลียร์ผมไม่ผิดอยู่ในนี้ครับ นะครับ2ตัวล่างนะครับ สำหรับท่านใดที่ติดตามผมอยู่นะครับนี่คือสายฟรีนะครับ แล้วก็ สำหรับ2ตัวบนนะครับ2ตัวบนนี้ผมต้องขออนุญาตปิด ชุด VP นะครับให้กับสำหรับ VP เท่านั้นนะครับแต่สำหรับท่านใดที่ อยากได้ชุดเต็มครับนี่ครับงวดที่แล้วผมก็มีนะครับชุดเต็ม0770นะครับ แต่ ผมไปคัด ชุดฟันให้ครับมันก็เลย หลุดนะครับ สำหรับท่านใดที่เรียกร้องมาครับว่าคุณพิเชษอยากได้ชุดเต็มนะครับผมก็จัดให้เลยนะครับแต่สำหรับท่านใดที่บอกโหเยอะไปครับงั้นเอาแค่นี้พอครับเสี่ยงโชคกับผมไปเลยครับสีแดงกับสีเทานี่ครับตรงนี้พอครับ แต่ถ้ามันไปติดคู่ตายคู่ดับผมนะครับหรือว่าดับพิฆาตผมไม่ต้องตกใจนะครับผมไม่กล้าตัดครับ มีบางตัวมันเด่นอยู่นะครับนะครับ ครับ 16 เมษายน 2564 นี้นะครับ 2 ตัวบน เท่านั้นนะครับ บนก็คือบนนะครับ ล่างก็คือล่างนะครับ อันนี้ ไม่ต้องกลับครับ เพราะว่าผมกลับให้แล้วนะครับ ไม่ต้องกลับนะครับ 2 ตัวบนตรงๆนะครับ ไม่ต้องกลับ เพราะผมกลับให้ท่านแล้วนะครับ ทีนี้นะครับสำหรับท่านใดที่สมัครสมาชิกนะครับ ท่านบอกว่าคุณพิเชษ ถ้าสมัครสมาชิกแล้วจะได้อะไรบ้างครับหนึ่งอย่างแรกเลยนะครับเลขวิ่งบนล่าง 1,000,000% นะครับ สำหรับเลขวิ่งบนล่าง เลขวิ่งบนล่าง 1,000,000% วิธีเล่นนะครับ วิธีที่1นะครับให้ท่านไปเอาเลขวิ่งจากหวยซองหรือว่าหวยอะไรแม่นๆมานะครับมาไขว้กับผมเลยครับนี่ครับผมให้2ตัวมาไฟไปไฟมาครับน้อยชุดครับเล่นแค่นั้นพอครับไม่ต้องไปสนเลยครับว่าดับหรือว่าเด่นนะครับเอามาไฟแล้วก็ไปเล่นเลยครับได้ทั้งบนทั้งล่างครับ หรือว่าวิธี2ครับเอาเลขวิ่ง2ตัวนะครับไปวิ่งครับ หรือว่าจะเอาตัวที่ผมฟันครับเยอะหน่อยครับตัวที่ลองก็ เบาๆครับ หรือว่าวิธี3ครับนี่ครับรูดเลยครับเอาตัวฟันผมนะครับไปรูดเลยครับรูดบนรูดล่างนะครับ ครับวันที่16 2564ครับหรือว่า16 เมษายน นี้นะครับ ท่านจะได้เลขวิ่งนะครับแม่นๆนะครับ แล้วก็ เลขวิ่งบนครับบอกว่าคุณพิเชษมัน อยากได้เลขวิ่งบนแบบว่าตัวเดียวเลยได้ไหมฟันแม่นๆนะครับ ผมจัดให้ครับงวดที่แล้วเข้าเต็มๆนะครับ0นะครับ เข้าเต็มๆนะครับงวดนี้ครับ เหมือนเดิมครับสูตรหนึ่งงวดแล้วได้3ตัวงวดนี้ได้แค่2ตัวนะครับ มันชนแค่2ตัวนะครับ แล้วก็ยังไม่เคยผิดเลยนะครับสูตรทั้ง3สูตรเนี่ย แล้วก็งวดนี้ครับ สูตร2ได้3ตัวเหมือนเดิมครับแต่สูตร3ครับ แม่นอยู่นะครับสูตร3นี่แม่นอยู่นะครับ เวลาได้2ตัวเข้าตัว1ครับแต่วันนี้ได้3ตัวครับ ผมก็เอา3สูตรเนี่ยมาชนกันนะครับมันเลยได้เด่น2ตัวนี้นะครับ2ตัวนี้แล้วแต่ท่านนะครับว่าจะชอบตัวไหนนะครับแต่ถ้าเชื่อมั่นในตัวผมผมฟันให้แล้วครับตัวเดียวครับ เน้นๆครับ VP ครับงวดละ100 บาทครับ ท่านจะได้เลขวิ่งนะครับบนก็คือบนมาเลยครับตัวเดียวเน้นๆนะครับ หรือว่าจะเล่นตัวกันไว้ด้วยก็ได้นะครับ2ตัวมาตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็ แต้มรวมครับแต้มรวม110หน่วยครับงวดแล้วผ่านนะครับแต่10หน่วยผมหลุดครับ นอกนั้นเข้าหมดนะครับเข้าทุกสูตรนะครับ ยกเว้น10หน่วยผมงวดแล้ว พลาดนะครับ งวดนี้ก็ลองมาดูครับว่าสูตรและหลักการผม จะผ่านหรือไม่นะครับ งวดละ100 บาทครับท่านจะได้สุดคุ้มนะครับ บอกคุณพิเชษมีเลขวิ่งล่างไหมมีครับ เลขวิ่งล่างงวดแล้วไปเข้าตัวรองนะครับผมให้1กับ5ไปเข้า5นะครับ งวดนี้ครับงวดนี้ ได้เลขอะไร และฟันเลขอะไรครับ สมัครสมาชิกผมมาได้นะครับงวดละ100 บาทครับ งวดละ100 บาทนะครับ ท่านจะได้แต้ม110 หน่วยงวดแล้วผ่านนะครับเคลียร์ก็ผ่านนะครับหลัก10ก็ผ่านหลักหน่วยก็ผ่าน เคลียร์เลขวิน8ตัวมาครบ2ตัวก็ผ่านนะครับ6งวดติดนะครับงวดนี้งวดที่7ครับลองมาพิสูจน์กับผมได้นะครับ หลักการนี้ จะ โอเคหรือไม่ครับลองมาพิสูจน์กับผมได้นะครับงวดละ100 บาทครับมีทั้งเลขเด่น เลขฟันตัวเดียวเน้นๆครับ เอาเลขฟันตัวนี้ครับ ไปดึงชุดเต็มก็ได้นะครับ แล้วทีนี้ มีเลขดับครับ เรื่องดับต้องไว้ใจผมไม่ได้เลยนะครับ ผมเองยังไม่มั่นใจนะครับตอนนี้ครับผมเองก็กลัวๆกล้าๆอยู่นะครับ จากสีแดงนะครับ3 ปีกว่าไม่เคยผิดพลาดเลยครับผิดงวดที่แล้วครับ ผิดงวดที่แล้วนะครับงวดนี้ก็ ถ้าจะตัดนะครับ อย่าไปตัดขาดนะครับถ้ามีติดเลขดับนะครับเบาๆครับอย่าไปตัดขาดนะครับผมเองก็พยายามทำอย่างเต็มที่ครับ ผมเองก็ วันนี้ก็มี ไปตัดช่วงท้ายๆครับเอามาตัดช่วงท้ายๆครับไม่กล้าไปตัดตั้งแต่ต้นนะครับก็เลยไปตัดช่วงท้ายๆ ก็มั่นใจว่าถ้าสูตรผิดอย่างน้อยชุดเต็มก็ยังอยู่ครับประมาณนี้ครับ ครับเลขมาไม่ครบครับหลักการเดิมนะครับ ที่ติดดับเยอะสุดนะครับอยู่แถวบนก็เอามาให้ท่านนะครับ น่าจะไม่พลาด บ่อยๆนะครับใช้หลักการเดิมนะครับ แล้วก็สีดำนะครับผมเองก็งวดนี้มันไม่ชนครับเลยเยอะหน่อยครับเยอะหน่อยถ้าชนจะได้แค่3ชุดมันไม่ชนก็เลยเพิ่มมาอีกนิดหนึ่งครับ ครับดับพิฆาตงวดแล้วผ่านนะครับดับพิฆาต2ตัวบน ผ่านนะครับ วันนี้ลองมาพิสูจน์กับผมได้นะครับว่าจะเป็นยังไงครับ สำหรับท่านใดถ้าสังเกต หลักการผมดีๆนะครับ ดับพิฆาตกับชุดเคลียร์นะครับ ไม่เหมือนกันนะครับเคลียร์นะครับถ้า5ตัวมาและอีกฝั่ง5ตัวไม่มา ก็เป็นดับได้นะครับ สามารถตัดได้เยอะเลยนะครับแต่ ถ้าสูตรใดผิดล่ะเราก็เลย แยกสูตรดับให้ท่านครับอันนี้คือดับพิฆาตก็คือดับพิฆาตไปนะครับ สูตรเคลียร์ก็คือเคลียร์ไปนะครับ จะได้ตัดเลขได้เยอะๆนะครับ ส่วนดับ2ตัวล่างครับงวดแล้วผิดพลาดครับงวดนี้ก็ขอใช้หลักการเดิมนะครับ หลักการเดิมมาตัดนะครับ ไม่เคยผิดซ้ำครับ ลองดูครับวันที่16 เมษายน 2564 ครับหรือว่า ก่อนสงกรานต์นี้หรือว่าหลังสงกรานต์นี้นะครับ นะครับ ท่านใดที่ติดตามผมนะครับอย่าลืมนะครับ แล้วท่านก็จะได้เลข3ตัวโต๊ดนะครับอยู่ไหนเอ่ย3ตัวโต๊ดชุดเต็มครับนี่ครับ3ตัวโต๊ดชุดเต็มนะครับ มั่นใจอยู่ครับ มั่นใจอยู่ครับงวดนี้ก็ มันพลาดไม่ได้นะครับ <laughs> มันไม่อยากให้พลาดแล้วครับผมเองก็เลยตั้งใจอย่างเต็มที่ครับงวดนี้3ตัวโต๊ดนะครับ ตั้งใจอย่างเต็มที่ครับพยายามทำ ที่สุดครับก็เอาคัดสูตรที่ขั้นเทพมาคัดเท่านั้นนะครับ เอาสูตรที่แข็งที่สุดมาคัดเท่านั้นนะครับสำหรับ3ตัวโต๊ดนะครับ แยกสูตรเลยครับวันนี้ผมทำ3ตัวตรงก็3ตัวตรงก็อีกสูตรหนึ่ง3ตัวโต๊ดก็อีกสูตรนะครับแยกเลยครับถ้าผิดอย่างใดก็ผิดอย่างหนึ่งครับ จะไม่ผิดทั้ง2อย่างนะครับ แต่สำหรับ VP ครับใครที่สมัคร VP จะได้เลขน้อยชุดครับ นี่ครับ7ชุดเท่านั้นครับฟันให้ท่านเน้นๆครับ หรือว่าท่านจะเล่น ชุดนี้ด้วยครับ รวมทั้งหมดเลยครับประมาณ41ชุดหรือว่า จำไม่ได้47ชุดมั้งครับนี่ครับให้ท่านเล่นชุดนี้กับชุดนี้ครับถ้า คู่ตายคู่ดับแต้มรวมผม ไม่ผิดนะครับสีแดงนะครับ ถ้าคู่ทาง เลขตายมาไม่ครบหรือว่า3ตัวมาไม่ครบ แล้วก็แต้มรวมผมไม่ผิดสีแดงนี่ครับ มาแน่ๆครับแต่ถ้าผิดอยู่ในล็อกนี้ครับสีเทานี้ครับ ผมมั่นใจครับอยู่ในนี้ครับ VP ครับให้เล่นชุดนี้ด้วยนะครับแล้วก็สีแดงด้วยนะครับสีแดงเยอะหน่อย สีนี้นิดหนึ่งครับเพราะว่าการเจ็บนะครับถ้าเราไปมั่นใจเกินไปเล่นชุดนี้อย่างเดียวครับ ถ้าคู่ทางผิดแบบเมื่อที่แล้วครับ มันก็ยังไปอยู่ในชุดนี้นะครับ ครับ แต่ท่านใดที่ใส่ฟรีครับเยอะหน่อยครับ ก็ลองไปพิสูจน์ดูได้นะครับชุดนี้ครับ หรือว่าไปหาเลขชนกับสำนักอื่นนะครับให้เหลือน้อยชุดนะครับถ้าเขาแม่นนะครับ เราไปดูครับ ครับ งวดวันที่16นี้นะครับ มาพิสูจน์กันนะครับสำหรับ3ตัวโต๊ดนะครับ เดี๋ยวคลิปมันจะยาวครับถ้าเราไป หาหลักการหรือว่าที่มาที่ไปของสูตรมันเป็นมายังไงนะครับ มันจะเยอะเกินไปครับมันจะนานไปครับ ผมเองขอแค่จบ คลิปแค่นี้พอนะครับ อย่าลืมครับ ท่านใดที่สมัครสมาชิกครับท่านจะได้อะไรบ้าง 1 เลขวิ่ง บนล่างนะครับแล้วก็3ตัวตรง น้อยชุดนะครับ เดี๋ยวก่อน2ตัว อยู่ไหนเอ่ย มันเริ่มสับสนนะครับมันเยอะ <laughs> 3ตัวตรงนะครับน้อยชุดครับ แล้วก็3ตัวโต๊ด นะครับ น้อยชุดครับ แล้วก็2ตัวบน น้อยชุดครับ นะครับ แล้วก็ เลขวิ่งฟันตัวเดียวเน้นๆครับแล้วก็มีตัวกันให้ด้วยนะครับ เหมือนกันครับข้างล่างครับ มีตัววิ่งให้ด้วยนะครับแล้วก็มีสายปักนะครับแต้มเคลียร์นะครับแต้ม110หน่วยครับเป็นข้อมูลที่ มั่นคงและแม่นยำครับถูกมากกว่าผิดนะครับ แล้วไม่พอครับยังมีสายดับครับ สายดับสามารถลดต้นทุนท่านได้นะครับ แต่อย่าเพิ่งตัดขาดนะครับช่วงนี้ มันเริ่มแกว่งครับ แต่ก็ไว้ใจได้อยู่นะครับ ผมก็มั่นใจอยู่ครับ แต่เอาไว้ใช้ครับไปใช้ตอนท้ายๆครับ อย่าไปตัดขาดเลยนะครับ ครับผม ก็มีเท่านี้นะครับ วันนี้ก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกท่านเลยนะครับที่ติดตามผมอยู่นะครับอย่าลืมนะครับท่านใดที่สมัครสมาชิกมาใหม่นะครับท่านต้องเพิ่ม ID ไลน์ผมนะครับและทักผมมาก่อนนะครับ อย่าเพิ่งโอนนะครับเพราะว่าถ้าท่านทักมาแล้วผมยังไม่ตอบแสดงว่า ผมยังไม่ได้เพิ่มท่านเป็นเพื่อนนะครับผมจะไม่เห็นนะครับผมจะไม่เห็น ให้ท่าน ทักมานะครับถ้าผมไม่ตอบอีก นะครับ โทรมาหาผมครับ 0943901555 นะครับ แล้วท่านทักมาแล้วนะครับถ้าผมตอบกลับเรียบร้อยนะครับให้ท่านโอนมาบัญชีนี้ครับ 408-807-5617 นะครับงวดละ100 บาทครับท่านจะได้สุดคุ้มครับได้ทั้งเลขวิ่งนะครับ บนก็คือบนครับล่างคือล่างครับ และยังไม่พอครับมีทั้ง สูตรและหลักการครับมีทั้งแต้มรวมนะครับ110หน่วยครับแล้วก็เลขเคลียร์นะครับ แล้วก็เลขวินนะครับ แล้วก็สายปักหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยหลักร้อยแม่นๆนะครับ ทั้งบนและล่างนะครับแต่ยังไม่พอครับท่านยังได้3ตัวโต๊ดนะครับชุดฟันนะครับ เน้นๆให้สีแดงครับ7ชุดครับ แล้วก็3ตัวบน4ชุดนะครับ และสีฟ้านะครับประมาณ14ชุดหรือ15ชุดนะครับ ตัวกันด้วยครับรวมทั้งหมดเป็น30ชุดครับ มาเปิดประตูดวงผมได้นะครับ เคยถูกมาแล้วนะครับ30ชุด26ชุด24ชุดเคยถูกมาแล้วนะครับ แต่ถ้าท่านใดที่อยากจะได้ฟรีๆนะครับ ผมก็มีข้อมูลให้ท่านนะครับ ครับวันนี้ก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกๆท่านเลยนะครับ ขอทุกท่าน เป็นกำลังใจ กับผมตลอดไปนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับขอให้ท่าน มีโชคมีลาภ บุญวาสนาที่ผมทำมานะครับ หรือว่าที่ผม สร้างสมมาขอให้ส่งผลบุญ เป็นลาภก้อนโตให้กับทุกๆท่านด้วยเถิดนะครับ สาธุ สวัสดีครับ